สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการติดตั้งไม้เชิงชายกับบ้านสไตล์นอร์ดิกแบบประยุกต์ให้เข้ากับสภาพอากาศของบ้านเรา เราก็จะไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับสำหรับการติดไม้เชิงชายเราก็สามารถที่จะทำได้หลายแบบ เราก็อาจจะติดเหล็กฉากที่ปลายจันทันแล้วถึงจะทำการติดไม้เชิงชาย แบบที่สองเราก็จะใช้ไม้หน้าสามสอดเข้าไปในปลายจันทันแล้วถึงจะทำการติดไม้เชิงชาย แบบที่สามนี้ก็ถือว่าเป็นแบบที่ดีที่สุด เราก็จะใช้เหล็กกล่องขนาดหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วทำเป็นโครงสร้างลักษณะของบันไดลิงรอบตัวบ้านแล้วถึงจะทำการติดไม้เชิงชายนะครับ เราก็จะไปดูวิธีการทำเลยนะครับ เราก็จะใช้เหล็กกล่องขนาดหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วทำเป็นลูกตั้งตัดความยาวอยู่ที่ประมาณสิบห้าเซนติดที่ปลายจันทันหัวท้าย หลังจากนั้นเราก็จะทำการดึงเชือกให้เขาอยู่ในระดับแนวเดียวกัน แล้วเราก็จะติดลูกตั้งที่ปลายจันทันทุกตัว เราก็จะนำเหล็กขนาดหนึ่งนิ้วขึ้นมาทำเป็นราวล่างตัวนี้ แล้วก็เชื่อมยึดติดกับลูกตั้งที่เราทำการติดกับปลายจันทันนะครับ เมื่อเราทำโครงสร้างบันไดลิงเสร็จนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการติดไม้เชิงชาย ไม้เชิงชายที่ติดก็จะเป็นไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์ คือคุณสมบัติก็ทนแดดทนฝนไม่บิดงออายุใช้งานก็นาน ขนาดที่ใช้ก็คือหน้าแปดหน้าแปดตัวนี้ก็คือกว้างอยู่ที่ประมาณแปดนิ้วความยาวสี่เมตร ความหนาก็อยู่ที่ประมาณสิบหกมิลลิเมตรนะครับ ปกติแล้วบางช่างเขาก็อาจจะใช้หน้าแปดคู่กับหน้าหก แต่สำหรับทีมงานของช่างสวัสดิ์ของเรานะครับ ก็จะใช้หน้าแปดกับหน้าสี่นะครับ ในการติดตั้งในวันนี้ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทีมงานช่างสวัสดิ์ช่างเหี่ยวพร้อมกับน้องเจน ปกติแล้วบ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับ หลังคาที่ยื่นลงมาเขาจะไม่มีชายคา คือจะเสมอกับผนังของตัวบ้านพอดี แต่หลังนี้ก็จะเป็นลักษณะของการประยุกต์ ก็จะมีชายคายื่นออกมาอยู่ที่ประมาณหกสิบเซน เพื่อป้องกันแสงแดดลมฝนที่จะสาดส่องเข้าสู่ผนังของตัวบ้าน จุดที่ว่ายากก็น่าจะเป็นจั่วด้านหลังกับจั่วด้านหน้า เพราะว่าเขาจะมีความสูงมากนะครับ เมื่อเราทำการติดไม้เชิงชายหน้าแปดเสร็จนะครับ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยหน้าสี่ หน้าสี่ตัวนี้ก็จะติดด้านบนหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบัวบน คือด้านหน้าที่หน้าจั่วตัวนี้เขาก็จะมีอยู่สองจั่วด้วยกันจั่วใหญ่คือด้านบนแล้วก็จั่วเล็กรองลงมา การติดไม้เชิงชายบัวบนตัวนี้การเข้ามุมจะต้องเข้า สี่สิบห้า องศาที่หน้าจั่ว ดังนั้นเราก็จะต้องทำการตัด สี่สิบห้า องศา แล้วก็นำไม้ขึ้นไปทำการติดตั้งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของการตัด สี่สิบห้า องศาของไม้หน้าสี่ หลังจากนั้นก่อนที่เราจะนำขึ้นไปทำการติด เราก็ต้องใช้สว่านคว้านเข้าไปในเนื้อไม้ ถึงจะทำการยิงสกรูเกลียว สกรูเกลียวที่ยิงก็จะเป็นสกรูเกลียวลักษณะของปลายสว่าน ขนาดนิ้วครึ่งยิงให้ทะลุเข้าไปถึงจันทันเหล็กโครงหลังคานะครับ เพื่อให้เขาเกิดความแข็งแรง สำหรับที่หน้าจั่วตัวนี้นะครับ ด้านล่างลงมาจาก ไม้เชิงชายเขาก็จะทำการตกแต่งด้วย ซีโซแนล ดังนั้นการติดไม้ เชิงชายจะต้องให้เขาแนบชิดกับ ซีโซแนล เป็นลักษณะของการปิดขอบ เมื่องานเสร็จถึงจะใช้ซิลิโคนในการเก็บงานอีกทีหนึ่ง เมื่อเราทำการติดไม้เชิงชายทั้งหน้าแปดและหน้าสี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ก็จะทำการครอบข้างบนที่หน้าจั่ว ครอบข้างตัวนี้เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำฝนรั่วซึมเข้าไปสู่ภายในตัวบ้านได้นะครับ เมื่อทำการครอบข้างเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นก็ใช้ซิลิโคนในการเก็บงานอีกทีหนึ่งสำหรับงานติดไม้เชิงชายวันนี้ก็สวัสดีครับ